นี่ครับ มาเบิ่งครับ ฟาร์มตั๊กแตนนะฮะ นี่ครับพี่น้อง คนนะ ที่วางไข่ อาจจะพาพี่น้องไปคุยกับเจ้าของมันครับว่า ที่มาที่ไปเป็นยังไง ตอนนี้ขายหยัง ขายไข่หรือขายโตครับตอนนี้
ขายโต
โลเท่าไหร่เนาะ
400
400 ตอนนี้พอขายบ่
มันก็ม่วนใส่ทรายมันก็ใกล้กำลังสิพอแล้วล่ะ ม่วนใส่ทรายมันไข่ เฮาก็เอาไข่มัน
ครับ
มาเพาะ โตมันก็ขาย
บาดนี้โตมันนี่ มันตั้งแต่สิพอโลบาดนี้
ดีกว่าเลี้ยงแนวอื่นบ่ตั๊กแตนนี่
ห้วย เว้าพื้นว่า มันก็ดีอยู่นั่นแหล้ว คันคือเดี๋ยวนี้เด้
อือฮึ
แต่ว่าต่อไปเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ
คือเดี๋ยวนี้ก็ไคนะ
ตอนนี้ได้เงินหลายปานใดเนาะ จากลงทุนจักบาทก็ตอนแรก
ก็ 6,000
6,000 ตอนนี้จักเดือนแล้วครับเฮ็ดมา
ห้วย มันก็สิปุ้นละแต่แปด หลังสงกรานต์ตัวเฮาเฮ็ดมาใกล้แล้วล่ะ
อ๋อ เกือบปีแล้วติ
เออ ช่วงเขาฮอตฮิตนั่นล่ะ
ตอนนี้ได้เงินถึงแสนยังเนาะ
โอ้ย เว้าเพิ่นได้มันก็ได้ มันหังบ่ยั่งเนาะ
อ๋อ ก็ใช้จ่ายไปนำเนาะ
เออ ได้กว่านั้นพุ้นละ
ว่าหลายกว่านั้นอีก
เออ แต่ว่ามันบ่ยั่ง มันก็มันสิบ่ยั่งนั่นแหละ มันก็หนึ่งเฮาก็ลงทุน เฮาเอาแต่กี้เฮาพยายามมุง
ครับ
มุงได้เก้ามื้อสี่มื้อ แล้วมาคนมาตำมันก็พยางก็รู้ พยางมุงเทิงนั่นน่ะ
ครับ
ก็ได้ไปซื้อมาใส่ มาเฮ็ดใหม่ เอาไปมาก็ โอ้ บ่ได้ดอกหางบ่ซั่นเดียวนี้ก็เลยมาแก้ มาเฮ็ดโครงบัดนี้ ก็เบิดไปหลายแล้ว
เปลี่ยนไปเลยติ
เบิดไปหลายแล้ว
อันนี้กำลังขยายบ่ครับนี่
แม่น กำลังขยาย
โอ้ แสดงว่าดีกว่าเฮ็ดนาตัวเนาะ
ห้วย มันก็บ่ดีคือยังอัน
เดี๋ยวสิเสียเครดิตน่ะนะ
คันสิเว้าเพิ่นว่าไข่กับไข่มันคนละอย่างเนาะ เฮาเฮ็ดนา เฮาก็ได้กินเขาล่ะ อันนี้เฮาก็ได้ซื้อเขากิน คันเฮาบ่เฮ็ด เออ มันก็คนละแนวกันเนาะ
อันนี้คนละอย่างติ
เออ มันคนละอย่างกัน <laughs> สิดีกว่าบ่ว่าซั่นก็บ่ฮู้
ครับ
แต่ว่ามันก็บ่ดีเท่านาดอก เพราะว่ามันบ่ได้ซื้อเขา แค่เฮ็ดนานั่นน่ะ
ครับ
หม่องมันน่ะนะ แต่ว่าฮู้ว่ามันขาดทุนอยู่เด้ แต่ก็ต้องเฮ็ด
<laughs>
เออ เพราะว่ามันบ่ได้ซื้อ
เออ
เออ เรื่องของมันสิว่าได้บ่นี่เฮ็ดนานี่มันบ่ได้ดอก
แต่เฮาบ่ได้กิน
แต่เฮาได้กิน มันก็ดีไปคนละอย่าง เพราะว่าหมู่นั้นมันเป็นผ้ารองบ่เด้ กับปูเพิ่นคือกัน
อ๋อ ตัวนี้คือขยายคอกตั๊กแตนใหม่
ครับ
ขยายออกมาอีกแม่นบ่ดิ
แม่นเบิดแล้วครับนี่ มันว่างมันสิแม่น
อ๋อ มันต้องปูให้เต็มเลยบ่ครับ หรือจั่งใด
ครับ ปูให้เต็มเลย ปูให้เต็มเลย
เขาให้อาหารมื้อจักเทื่อเนาะครับนี่
มื้อละสามเทื่อ
สามเทื่อบ่
ครับ
ต้องปั่นพร้อมบ่หญ้านี่หรือจั่งใด
กะเว้าพื้นฟัน คันเฮายำ คือเอาเคียงมาบดจั่งซี้ก็
ครับ
มันสิประหยัดกว่า ถึงเฮาก็บ่ได้เก็บหลายหั้นนะ มันก็สิประหยัดกัน
อ๋อบดดีกว่า
ครับ แต่ว่าคันเฮาบ่บดเฮาก็บ่ดูแท้สิเก็บในคอกไม้งัวน่ะนะเมีย
อ๋อ เก็บซากให้มันไม่งัวอีก
ครับครับ
ก็ยังเห็นที่เขาถิ่มกำเข้าไปแล้วก็โยนเข้าไปหมดใบหมด
เฮาก็โยนเข้าไป
อืม
คันเฮามันก็กินจังซั่นกินแต่ใบมันลำมันก็ยังกลางจางอยู่บัดเฮาก็ได้เก็บได้รื้อได้บัดนี้
ยังคือเก่า
อ๋อ เก็บกลางมันอีก
ครับ
บาดทุกว่าบดอีกเด้
คันบนนี่ก็
บดบ่ได้เก็บ
มันก็เก็บคือกันแหละแต่ว่ามันให้หลายมื้อแน่
อ๋อ
ถึงมันบ่หนักนะเป็นกะว่าเฮาเก็บขี้เก็บกากจังนี้ก็เฮาก็เอาโลดนะไปใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเฮาเลยนะ
มันสาเหตุมันสิเกิดเรื่องที่ว่า สาเหตุมันสิมีบ่คือแต่เฮาบดแห้งจังซี่นี่ มันสิอยู่ได้โดนมันกินง่ายกว่ากันบ่
ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่ามันก็กินคือกันอยู่
บ่
ก็เพียงแต่ว่าเวลาเฮาเก็บกากมันนี่มันสิง่ายกว่านะเรื่องเก็บขี้เรื่องเก็บกากแล้วก็ เฮาบ่ได้แบกตรงนี้นะว่าขยะบ่หลายนะว่าสมองบ่แล้ว
เฮาขี้ไปเฮ็ดหยังครับขี้มันน่ะ
โอ้ก็ใส่หญ้าคือเก่านั่นแหล้ว
บ่ให้ปลากินบ่
ปลาเฮาก็บ่มีแล้วก็สิบ่ได้ใส่
อ๋อบ่มีปลาอ๋อ
เลยไปเป็นปุ๋ยหญ้า
ไปเป็นปุ๋ยหญ้าเป็นปุ๋ย
อ๋อเป็นปุ๋ย
ไปใส่ผักนี่ผักบุ้งเขาปลูกไว้ตลาดนี่ผมก็บ่ได้ใส่ขี้อันอื่นนี่หรอก เขาได้ขี้ตั้งแต่นี่ได้ใส่
อ๋อใส่ผักเราอีกนะ
ครับ อันสลัดอยู่บ้านของลูกนั่นก็ไม่ได้ขี่ตั้งแต่เนี่ยเขาปลูกขายอยู่ร้าน
เออ
สองพี่น้องนั่นเอาแต่ขี่ตั้งแต่พอเนี่ยไปใส่ งามดีกรอบดีพร้อมเด้
อ๋อ บ่มีแนวถิ่มตัวซั่นน่ะ
<laughs> บ่มีแนวเทียม <coughs> บ่มีบ่ดี
หญ้านี่หญ้าหยังเนาะครับหญ้านี่
หญ้ามันหมดบ่นี่
แม่น
นี่
มีพวกเนเปียพวกไผ่เทียนพวกหญ้าใบใหญ่หญ้าหวาน หญ้าไอ้หมู่นี่ละ หญ้าหวานหยังหญ้าอิสราเอล
อ๋อหญ้านี่บ่
นะพวกใบใหญ่นี่ละ
อันนี้ให้ตั๊กแตนบ่ครับนี่
ค่ะอันนี้อัน
ครับผม บดให้ตั๊กแตนครับ
ตรงนี้จะปั่น อันนี้ไปเป็นพันธุ์มันจ้ะ
เอาไปขายบ่หรือไปปลูก
ปลูกก่อนขยายก่อนค่ะ ขายอนาคตข้างหน้ามีแน่นอนค่ะ
หญ้าพันธุ์หยังเนาะครับนี่
อันนี้นรกจักรพรรดิครับ
นกจักรพรรดิ
ครับ
เราปลูกแนวไหนเนาะครับเวลาปลูก
ก็ตัดพันธุ์ปลูกกันแล้วครับก็หนาฝนแต่อันหนานี้เขาก็จะปลูกเป็นลำ
คือหญ้าหวานนี่บ่
ปลูกเป็นลำคืออ้อยนะครับผม
อ๋อเสียบเลย
ผมอยู่นี่มีสามสายพันธุ์ มีหญ้าพันธุ์นี่แล้วก็มีอาราฟาต
คาราฟัดกับนี่
แล้วก็หญ้าหวาน
หญ้าหวานก็มี
อืม
เนเปียก็มี
หญ้าในอีก
นี่คู่หญ้าเราด้วยปลูกลองเบิ่งหางเบิด
จ้ะมีทุกพันธุ์เลย
อันนี้ปั้นอันนี้ไว้จะปั้นบ่ครับนี่
ครับผมปั้นอยู่ผมว่า
ให้ตั๊กแตนติ
ครับ
ครับผม
เอาเราต้องเลียออกให้ยังครับนี่
ค่ะ
เป็นหยังก็ต้องเลียออก
อันนี้จะไปทำพันธุ์จ้ะ
ผมเอาไปให้ตั๊กแตนนะครับ
แล้ว
เอาไปให้ตั๊กแตนจ้ะ
อ๋อไปให้ตั๊กแตน
ครับผมอันนี้ให้ตั๊กแตน อันนี้ทำพันธุ์จ้ะ
อันนี้ขายอยู่บ่ครับนี่จั่งใด
ถ้ามีคนซื้อก็ขายจ้ะ
ขายแน่นอนครับนี่
ขายแน่นอน
บ่ขายจั่งใด ลำพันธุ์มันนี่แหม
เขาขายยังไง
ลำพัน
ตัดเสียบตัดเสียบด้วย
เฮ็ดคือช่วยเนาะ ประมาณ
ปลูกแถวนั่นก็แม่นเบิดเลยจ้ะ
ลำละ 50 ตังค์ครับนี่
ลำ 50 ตังค์
ครับ ก็คือเขาว่าสองข้อ 50 ตังค์ แต่ของผมขายเป็นลำโลดดอก
เวลาปลูกเขาต้องตัดบ่ครับ หรือเสียบไปเลย
ตัดก็ได้ครับผม ตัดสองข้อ สองข้อว่า
เขาปลูกช่วงไหนบัดนี้ เวลาปลูกนี่ หน้าแล้งหรือหน้าฝน
อยู่นี่ปลูกได้ตลอดเพราะว่ามีน้ำค่ะ
มันมีน้ำ
อยู่นี่มีน้ำ ทำไอ้ระบบคอมพิวเตอร์โซลาร์เซลล์ลงไปจ้ะ
อันน้ำบาดาลของอันนี้โซลาร์เซลล์ผมก็ได้ปลูก
สำหรับตั๊กแตนกินอย่างเดียวเลย
แต่ถ้าบ่มี
อันนี้ น้ำก็ อันนี้โปรตีนกับหญ้าหวาน อันนี้หลายเดียวกันเนาะ ตัวกับตัวนี้
กล้วยกินได้อยู่ กล้วยมันกินมัน
กินแล้ว
โอ้ อันนี้ก็มันก็ของพวกกันนี่เสียพวกหญ้าหวานพุ่น เพราะว่ามันโปรตีนหลายกว่า
โปรตีนอันสู้อันหญ้าหวานไม่ดอก
หญ้าหวานพุ่น
อ๋อ
แต่อันนี้มันได้กินดูเพราะหญ้าหวานมันซ่า
หญ้าหวานมันโตไม่ทัน
เอาหญ้าซ่า อันหญ้าไว
อันนี้โตเร็ว
อันนี้โตเร็ว
อันนี้ผมตัดสามเทื่อแล้ว หญ้าหวานมันตัดสองเทื่ออยู่
แห่งได้ไปปลูกกาลาฟัดแห่งคักแล้ว
โอ้ เดี๋ยวพี่โอตายแก่หนูไม่ได้มันเหมือนกับว่าบ่
เพราะท่านได้เอามาโชว์กาลาฟัด หาแต่ปลูก
อันนี้หญ้าพันธุ์หยังก่อนนี่
เขาเจ้าว่าหญ้านรกจักรพรรดิ
นรกจักรพรรดิ
มันก็เท่ากันว่าเนาะ
เขาว่าผู้หนึ่งก็ว่านรกจักรพรรดิ ลางคนก็ว่าไทยเถื่อน
มันใบใหญ่ใบเปรมบ่นั่นเพิ่นใบ
ใหญ่ก็ใบข้าวโพด
ใหญ่ก็ใบข้าวโพด ซุปอันใบข้าวโพด
ไปเบิ่งอยู่เฮียนนั่นน่ะ อยู่เฮียนผมน่ะ
ไปเบิ่งอยู่เฮียน
เขาเจ้าว่าแต่เจริญศิลป์ เขาเจ้าก็ไปถ่ายรูปไปอัดวิดีโอแต่อยู่หั่นล่ะ จักได้เฮียน ว่าเขียนเอามีแต่ผม
เป็นตาสะออนสะออนกันบ่ได้หดน้ำ
ซื้อมาเท่าไหร่ก่อนนี่ สองข้อนี่ว่า 50 บาท
ครับ อันที่ซื้อคนมาแต่อันนี้ผมใส่เป็นหน่อเลย
ใส่เป็นต้นเลย
ครับ ปลูกนอน
ก็สิบ่ไปปลูกเป็นหน่อเป็นหน่อจังซี่โลดบ่
ครับ ปลูกเป็นหน่อจังซี่ล่ะ แต่เขาเฮ็ดขายหว่าอยู่พุ่น เขาตัดสองข้อ
ซื้อมาจากจังหวัดใดนอนี่
สวนอีหยังวะ
สวนหยัง
ผมก็จำบ่ได้ดอกเว้ย
โอ้ ใหญ่โตเนาะ
สวนศิลปาชีพบ่
ครับ สวนเกษตรนี่แหละ สวนหญ้า มันเป็นหญ้าของบราซิล
ส่วนมาก
มันชื่อหยัง ชื่อพันธุ์มันน่ะ
อาชีพเขามัน
คาราฟัตบราซิล
คาราพัด
คาราฟัต
คาราฟัต
ครับ
คาราฟัต
คาราฟัตบราซิล อันนี้ปลูกได้เลยบ่นี่
แต่ว่าฮากมันบ่ได้หลายปานใดก็ปลูกได้เลย
รอฮากขึ้น
แต่ผมอยากออกให้ฮากมัน
ต้นหนึ่งจักบาทก็ต้นหนึ่งนี่
50 บาท
50 บาท เอา คือสิบ่ดีก็ปลูกข้าวอยู่บ่
ก็สิดีอยู่นั่นนะ
ปลูกข้าวมันก็ได้กินเนาะ
ปลูกข้าวมันก็ได้กินอยู่
อันนี้ก็ได้กินนี่ งัวควายได้กินไหม
ปลูกขายพร้อม
ปลูกขาย ปลูกขายซื้อข้าวกินไหม
ว่าเพิ่นข้าวนี่ซื้อกินเอาโลดผมว่า
อย่าปลูกเถอะ มันยาก โลบ่กี่บาท นี่ซ้ำนี่ก็ 100 แม่นบ่นี่
ครับ
นี่ก็ 100 อันนี้ โอ้ น่าสนใจ
ไปปลูกเขาพันธุ์ พันธุ์เงิน
พวกนี้เป็นเงินจักบาทเนาะครับนี่
เอาตี 15 กิโลโลดไป โลละ 400 มันก็หลายบาทเติบอยู่เด้ มันก็เป็น
จักเดือนเนาะ
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง นี่ชุดใหม่
รุ่นใหม่ ม้วนนี่ได้อยู่นี่ 20 กิโลนี่
อือฮึ
20 กว่ากิโลนี่ได้อยู่นี่ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมานี่
เฮานี่มีขายทุกเดือนบ่ครับ หรือจั่งใด
มีทุกเดือนนั่นล่ะ พวกเพิ่นเดือนนั่นนะ
เงินเข้าทุกเดือนติ
ครับ
โอ้ แสดงว่าไคกว่าเลี้ยงหมู
โอ้ย ไคกว่ากันเยอะเลยเนาะ
ไคกว่าเลี้ยงหมูเลี้ยงแนวอื่นอีก
คันคือยังนะ ทุกวันนี้ก็ไคกว่าเลี้ยงงัวพุ้นแหละ เพราะเลี้ยงงัวกับควายมันยังขาดทุนเลยอยู่นี่เนาะ เออ
แม่น แม่น แม่น
เออ
เอาตัวนี้จักเดือนครับ จักเดือนนี่
ตัวนี้ว่ามันสิได้จักเดือนละบ่ 3 อาทิตย์ละบ่
อ๋อ เกือบเดือนติ
สองหำ ยังบ่ถึงเดือนเด้
ตัวนี้เฮาบ่ตัดบ่ครับ ตัวนี้
อันใด
ไอ้ลำมันนี่
บ่ ตัวนี้คือว่าไว้แล้วมันส้น เวลามันลอก
ให้มันส้น
มันสิลอกคราบ มันสิกัดกันนะ เวลามันตัวใดมันลอกก่อนนี่มันก็แก่
นี่หม่องนี้
แล้วไข่ ไข่ไสครับนี่ ไข่ตัวนี้บ่
เลี้ยงไข่บ่ พุ่นไปเบิ่งพุ่นกันเลี้ยงไข่พุ่น พุ่น พุ่นวิธีการไข่
อ๋อ
เออ มาเบิ่งพี้ มันจังสิฮู้จักเนาะ คันสิเว้าใส่ปากก็สิบ่เห็น บ่เข้าใจหั่นนะ
โอ้ มันตัวใหญ่ตัวนี้
เออ
พร้อมไข่แล้ว
ตัวนี้พร้อมไข่นี่ เนี่ยวิธีการมันไข่ เฮาก็เอาทรายรอง
อ๋อ เอาทรายใส่แบบนี้
เออ
อ๋อ โคมกันแบบนี้
แม่น นั่นล่ะ ฮูมันจ่อไข่ละ ฮูไข่ละนั่น จ่อเอาหม่องเองอย่างนั้นกำลังสิเริ่มแล้วนี่
นี่เขาไปซ่อนลงไปกับไข่
เออ นี่มันก็สิไข่ลงไปในทรายเลยนี่
ทรายนี่ทรายหยังเนาะ ทรายสมปูนเฮานี่บ่
ทรายก็ทรายสมปูนเฮานี่ล่ะ ทรายนำบ้านเฮาก็ไข่หั่นนะ ก็คือกัน
ว่าจะเป็นทราย
ว่าจะเป็นทรายนี่ล่ะ บัดนี้แต่เฮาก็มาดัดใหม่ว่าเฮามาสมปุ๋ยข้าวบ่ให้มันพุย บ่ให้มันแน่นน่ะนะบัดนี้
อ๋อ ผสมปุ๋ยข้าว
เออ ฝุ่นบ่
เอา คือมีไอ้เม็ดๆ คือขี้มัน
ขี้ ขี้
คือเม็ดข้าวนี่นะ
เออ ขี้มัน
อ๋อ อันนี้งบประมาณหลายปานใดเนาะครับ ก็ต่อกระชังในคอกหนึ่งนี่
โอ้ย ก็เว้าพื้นอันนี้มันก็ขายเป็นเม็ด เม็ดละ 80 บาทพุ้นเด้ ผ้ามัน แต่เฮาซื้อเป็นไม้ ไม้ละ 2,000
อ๋อ กว่า เป็นมุ้ง
เป็นมุ้ง
อ๋อ นี่
นี่ละมัน เวลามันไข่ สิไข่นี่มันสิเจาะ เจาะ เจาะ มันยังสิจังว่าเดี๋ยวไปซื้ออันมุ้งลวดมาเฮ็ดบัดนี้แก้ใหม่
ไข่เนี่ยขายโลจักบาทครับ ไข่มัน
เอ้า ก็ขีดละ 400 โอ้ ขีดละ 800
800
เดี๋ยวนี้มันลงมัน 800
ละคอกซ้ำเนี่ยมันได้จักกิโลเนาะ
ตัวนี้
ครับ
เฮาตีอย่างต่ำ ต่ำสุดก็ 15
15 โล
15 โล
โอ้ ก็บ่ได้เงินเกือบแสนบ่ซ้ำนี่ก็ได้
บ่แล้วเนาะ 15 โลนี่ ไข่มันบ่หรือหยัง
ไข่มัน
ไข่มัน โอ้ย ไข่มันนั่นประมาณโล 2 โลเท่านั้น
อ๋อ ไข่มัน ก็ประมาณหมื่นสองหมื่นบาท
เออ ไข่มันน่ะ
รวมโตนำ
แต่ว่าเฮาบ่ขายดอก เฮาไว้แต่เพาะของเฮา
ไว้แต่เพาะของเฮา
เออ ยกเว้นแต่ว่า เออ ข่อยอยากได้ ส่งไว้ข่อยเน้น เฮาเก็บให้ได้อยู่หั่นนะ
แล้วแม่มันจักโลก็ว่าหั่น
แม่น 15 โล
15 โล โลละเท่าไหร่กว่า ตัวก็
400
400 40 40
ก็ว่าถือว่ามันโอเคอยู่หั่นนะ
ก็ไคกว่าแนวอื่นอยู่เนาะ
แม่น
ไคกว่าเฮ็ดนาอยู่
คันเฮาไปขายก็ 400 คันเขามาเอาอยู่พี้ก็ 350 แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เฮาก็ขายไปจังซี่ก็ 350
ครับ
สบายสบายนะ
แต่ก็พอเฮ็ดอยู่เนาะ
ก็พอเฮ็ด พอเฮ็ด
บ่เมื่อยพร้อม
บ่เมื่อย
อาหารก็บ่แพง บ่แพง
บ่แพง
ไคกว่าเลี้ยงหมู
เบิด ไคกว่าเลี้ยงหมู
ขี้ก็ได้ใช้อีก
ขี้ก็ได้ใช้
กินแต่หญ้า
กินแต่หญ้า
ที่สำคัญคือเฮาบ่ได้ซื้อหัวอาหาร
แม่น คันจะเอาหัวอาหารมาเพิ่มก็สิดี คือเฮาบ่ต้องใส่มันสิ้นเปลืองไปตื่มกันหั่นนะ หัวอาหารก็ดี คันอาหารมันก็มี แต่ว่าเฮาบ่เอามาใส่ดอก เพราะว่ามัน
ครับ
เพิ่มต้นทุน เฮาอยากเลี้ยงลดต้นทุนเนาะ
เฮาก็เกี่ยวแต่หญ้ามันติ
เฮาจะเอาแต่หญ้า เฮาก็ลดต้นทุนลงหั่นนะ
เลี้ยงมาจักเดือนแล้วครับนี่
เอ้า มันก็หลายเดือน
ถึงปียัง
ยัง ยัง
ยังบ่ถึงปี
ยังบ่ถึง ก็หลังสงกรานต์ไปพุ้นละ ยังสิถึงปี
ครบปีพอดีติ
เออ ครบปี ใกล้แล้วละ หลังสงกรานต์พุ้นละ
อ๋อ ลองเลี้ยงแล้วก็ดีขึ้นติ
ดีขึ้น ดีขึ้น
เศรษฐกิจตัวใหม่
แต่ว่าช่วงหนาวนี่บ่ดี นานได้ออก ช่วงหนาวนี่นานได้ออก
มันเป็นจั่งใด
มันบ่ คันมันหนาวมันเนี่ย มันก็บ่กินอาหาร
บ่กินอาหาร
แล้วก็มันก็ตัวน้อย มันกินอาหารบ่ดี
ครับ
หน้าหนาว แต่ว่าหน้าฝนนี่ก็ดี หน้าแล้งๆ ต่อไปนี่แดดร้อนๆ นี่ดี
เอาสังเกตเบิ่งบ่มีน้ำให้มันกินบ่ครับ
บ่เด้ บ่ได้กินน้ำ
บ่กินน้ำบ่
บ่ได้กินน้ำ คันเฮา มันก็กินอยู่นั่นล่ะ แต่เฮาจุ่มหญ้าจังซี่มันก็กินอยู่ แต่ว่ามันเสียแนวหนึ่ง แต่ว่าขี้มันบ่แห้ง
อ๋อ ขี้บ่แห้ง
เออ คันขี้บ่แห้งนี่มันก็เป็นขี้เปียกนี่ มันบ่แห้งมันก็เป็นกรดเด้บัดนี้ ก็ปล่อยตั๊กแตนเฮาได้เก็บขี้ดู
ครับ เอาตัวนี้คือบ่มีอาหาร เฮาสับให้มันบ่ครับนี่
สับให้มัน เดี๋ยวนี้ต้องสับให้มัน ช่วงระยะมันจับคู่กันนี่ เฮาบ่ต้องจำเป็นให้มันส้นดอก ให้มันจับคู่กันไปแล้วมันก็จังสิมาไข่นะ
ไอ้ตัวนี้มันเคยหลุดออกไปข้างนอกบ่เนาะครับ เคยหลุด
บ่หลุดเด้ ก็สิบ่หลุด เฮาก็มีแนวหุ้มอยู่เด้
บ่ ถ้ามันหลุดออกไปแล้วมันเป็นไดนะ มันไปกินต้นอ้อยต้นหยังบ่
มันบ่กินแล้วมันไปกินบ่เป็นเด้
บ่
มันไปหากินบ่เป็น ยามมื้อแลงก็บินมาจับนำกรงสับหลา
อ๋อ กลับมาคือเก่า
คือกันกับนกเฮาเลี้ยงโดนๆ มันไปหากินบ่เป็นนั่นล่ะ
ครับ
เว้าหม่องมาแล้วโลดนั่นดอก
อันนี้เมื่อใดพร้อมขายเนาะครับ ตัวใหญ่มันนี่
มันก็พร้อมแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้ ก็คิดว่าอีกจัก 2 มื้อนี่ก็สิ 2-3 มื้อเฮาก็สิเก็บ
ขายนี่ขายไสเนาะครับ
โอ้ย เว้าเพิ่นขายตลาดหนองหลวงเฮานี่ล่ะ ส่วนใหญ่ก็
เขามารับ เขามารับบ่
เขามารับ หรือจั่งใด อุดรเด้ มารับสว่างนี่ก็มาคือกัน
อ๋อ อ๋อ นี่บ่ขี้มัน
ครับ นี่แหละขี้มัน
โอ้ย ว่าเม็ดข้าว
บ่ได้ขี้มันเด้
ขี้นี่ขายบ่ครับหรือจั่งใด
เขาขายกิโลละ 50 พุ้นเด้
กิโล 50 บาท
เออ โอ้ ถุงละ 50 บาท
ถุง 50 บาท
ถุงปุ๋ย ถุงหัวอาหาร อยู่เฮียนนอกเขาไปขายให้อยู่ แต่ว่าตัวเฮาก็มันยาก เฮาก็บ่ได้เอาไป แล้วเฮาก็หอบใส่นาเฮาคือเก่านั่นแหละ
เฮ็ดเป็นปุ๋ยติ
เออ เฮ็ดปุ๋ย หอบใส่หญ้าใส่หยังไป
เอา โอเค
คันมีดินมีดอนปลูกหญ้า เพราะว่าเลี้ยงอันนี้ดีกว่า
ครับ
ดีกว่า มันมานี่ผมก็จะให้คนเลี้ยงนำอยู่ดอก ว่าเวลาเขามาเอานี่มันสิง่าย ครับ มันได้หลาย ถ้าตัวเฮาเลี้ยงตัวเดียว คันมันหน่อยเขาก็บ่อยากมา คัน 20 30 โลเขาบ่อยากมา
ครับ
นั่นนะ จังว่าสิพยายามบอก
ก็เลยขยายไปอีกติ
เออ ว่าสิพยายามเลี้ยงมันออกเที่ยวละสองกรง สองกรง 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 สามกรงไป เพื่อว่ามัน ผมว่าเอาไก่จัก 80 โล 70 โลจังซี้นะ
เอา โอเค เซาเลี้ยงควายแล้วเลี้ยงตั๊กแตนดีกว่าบัดนี้
เอาอย่างเดียวกันยังว่า
หุ่นควาย ควายมีจักตัวครับนี่
ห้า
ห้าตัว ควายพันธุ์ใดนอนี่ พันธุ์พื้นบ้านเฮานี่เนาะ อึบ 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 ควายเถิกบ่ตัวนี้ เหลือแม่เบิด
2 เดือน
ฮะ ลองจับกันนะ จับได้ปะ โอ้โหปะ เออ บ่ค่อยฮู้เนาะ
ว่ามาเลย ผมก็สิกล้าต่อกัน ครับ ตาก็ว่ามาก็ไปกันได้คือเอา คันไปบ่ได้ก็บ่เอา ตาพอใจว่าเท่าใดก็ว่ากันเนาะครับ
คู่นี้เอา 70
แม่น แม่น
70 แม่นบ่ ตัวนี้มีลูกแล้วครับเนาะ ตัวนี้เนาะ
ไล่ตัวนั้น มันก็ไล่ตัวนั้น 20 ก็ไล่ตัวนี้ 35
ตัวนั้น 50 มันต้อง 50 55 แม่นบ่
เออ
โอ้ ตัวนี้ฮอด 20 ครับ
มันบ่ฮอด มันก็บ่ได้ฮอด
คือควายมัน ควาย ทั้งควายมันก็เป็นรุ่น
เฮาบ่ได้ว่ากัน เฮาก็บ่เอาเลย
ทั้งควายมันก็เป็นรุ่นกลาง
ผมสิต่อแม่นควายกลางครับ
เออ ตัวนี้แม่มันก็เตี้ย
แม่มัน
ครับ แม่ก็บ่ถึงกับเชิงงามจังซี่นะ
บ่ค่อยงามดอก
เออ อย่างที่แรกก็ 3 เมตร 35
ไข่
ตายซะเท่าใดบัดสั่งมึงใจเบิ่ง
12 ฮะ 12 หม่องได้
บ่ได้ดิ
โคมละ 60
มันออก มันอยู่ประมาณ 79 ครับ
เออ อยู่กะยามัน มันอยู่ไสกะยามันดอก มันก็ใหญ่มันขาดหลายๆ ให้ได้ทุนซะ
นี่แหละ มันยามมันลง
ครับ มันลงเลยพ่อ
เออ ลงกะว่าอยู่
ผู้เขาเอาไปเขาก็เอาไป เออ แม่น เขาก็บ่ได้
เฮาบ่ว่าดอก
คือตามแม่นี่นี่ไปตลาดปั๊บนี่เขาให้บ่เกิน 35 เด้นี่แม่ลูกนี่
บ่ฮอดได้ครับ
เออ มึงดู
ก็เลยว่า
จำนั่นเลย บืนกันสิวกันแหละ
ก็เลยว่าจังได๋
เขาบอกว่ามันพี่เนี่ย ตอนนี้เขาก็ยัง โอ้ย เห็นลูกลากซากก็ยังแล้วเลย
ให้บืนเอาทุนมันคืนซะ ว่าซั่น
ทุนมาแพงนะครับ เราค่อยมาลงแล้วครับ
เท่าใดก็อย่าแม่มันดอก ปีมันนั่น อย่าให้มันเสียเท่าเงินนี่ว่าซั่น ให้มันกินแต่แฮงกูโลดว่าซั่น ได้อยู่ดีกว่าในใจนั่นน่ะ คือขายก็ขายเดี๋ยวนี้ เอาแต่ทุนมันนี่
ต้นนี้บ่มีนะลูกเรา บ่มีลูกน้อยเนาะ
อุ้ย มันบ่มีทันได้เซิงเด้ตัวนี้ มันก็จะออก 2 เดือน